อ่ะสวัสดีครับ มี เอฟ ซี ถามมาเยอะว่าทำไมไม่เห็นพี่ถังเงินออกออกกล้องเลยอยู่ไหมยังอยู่นะนี่ถังเงิน เห็นไหม ถังเงินนั้นจะนอนในกรงส่วนถังทองอยู่ข้างนอกเดี๋ยววันนี้จะเอาถังเงินเนี่ยไปหาหมอเพราะปากเขาอักเสบ สิบสองปีแล้วถังเงินถังทองอ่ะ
พี่ถังเงินเขาไม่สบายเขาก็เลยชอบนอนในกรง
อ่า ใช่ต้องแยกกัน
อืม
บีบอกถังบีบอกถังเงินด้วย
ส่วน ส่วนพี่ถังทองเนี่ยอยู่ข้างนอกกับน้องบีม ถังเงินเดี๋ยวไปหาหมอลูก ทอง
หมอเห็นตะกร้ามดีใจหมาแล้วว่า
ถังทองหนูอยู่บ้านนะลูกหนูไม่ได้ไป ถังทองเขาจะแบบโวยวายอ่ะ
บีมคอยดูถังทองไว้พอถังทองไม่ได้ไปอ่ะมันจะไม่ยอม
ใช่
มันจะไปด้วย
เขาไม่ได้ไปเขาชอบโวยวายถังทอง แต่บีมออกมาบีมออกมาตรงนี้
แต่แล้วใครจะดูน้องก็ดูมันนะ
ไม่ได้มันอยู่แต่ในตะกร้ามันอึดอัดบีมทำไปทำไม เราต้องใส่ตะกร้าไปนะเอามาเอา
ใช่
บีมเรียกถังทองไปดิ
หนูเอามานี่
ถังทองมานี่แล้ว
ไม่ยอมมันจะไปบีมจับไว้
จับพี่ถังทองไว้
บีมจับถังทองไว้
อ่า
อย่าให้มันลงตะกร้าเดี๋ยวมันแอบกระโดดลง
เอ๊ะเอ๊ะอย่าลง
พี่ถังเงินเข้าเอง
โอ้
ปิด
เขาปั๊บตะกร้าปิดเลย
เข้าเองปิดเองครับตะกร้าอัตโนมัติ
เนี่ยดูถังทองเดี๋ยวถังทองมันจะร้องโวยวายเลยถ้าไม่มีคนอยู่บ้านนะ
ดูดิเขาเขาไม่ให้เขาไปนะเขาจะแบบ ไม่ยอม
จะไปดูเหรอ
งอแงเขาเคยแบบทับ
เขาอยู่ด้วยกันตลอดไง
เอ่อถ้าเวลาตัวไหนลงตะกร้าเนี่ยเขาจะต้องไปด้วยตลอดไงเพราะว่าเวลาไปทำวัคซีนเนี่ยเขาไปด้วยกัน
อ๋อพาถังเงินไปหาหมอถังทองรอเฝ้าบ้าน
เออ
เออให้น้องบอก
บอกมันด้วย
ว่าพี่ถังเงินต้องไปหาหมอ
พี่ถังเงินต้องไปหาหมอถังทองต้องรอเฝ้าบ้าน
ใช่นี่ต้องเอาเอาไอ้นี้ไปด้วยนะที่นอนเพราะว่าหมอเขาจะวางยาสลบ
วันนี้พี่ถังเงินเขาไปขูดหินปูน
ใช่เพราะว่า คุณหินปูนวางยาสลบเนี่ยเอาถ้ายังไม่ฟื้นใส่ตะกร้าเนี่ยไม่ได้เดี๋ยวคอพับหายใจไม่ออกตาย
ดูไอ้คนนี้ดูตัวนี้ <laughs> ถังทอง
อ่ะ
ถังทองอยู่บ้านนะ รู้เปล่า ถังเงินเขาไปหาหมอ เดี๋ยวก็กลับมาแล้วไม่ต้องโวยวาย บีม กอดถังทองไปเอาเอามันไปทางนู้น ทองไปทางนู้นเร็ว แม่จะออกก่อนแล้วเดี๋ยวแม่เปิดให้บีมออก
เอ้ยกวาดถังทองไม่ได้อะ
จับมันไว้จับมันไว้ไม่ยอมไปไหนอะวันเนี้ย รอจนกว่าถังเงินจะกลับอะ เฝ้า หน้าประตูอะ นี่ตอนนี้พี่ถังเงินขึ้นรถแล้วนี่พี่ถังเงินเขาจะอยู่ในตะกร้า อยู่ในตะกร้านี่ ร้องใหญ่เลยอีทอีทอีทสงสัยคิดถึงถังทองถัง
ออกมาไม่ได้เดี๋ยวออกมาวิ่งทั่วรถหมด
ถังทองไม่ได้มาด้วยไงมีเสียงมีเสียงถังเงิน
ถังทองเวลาไปไหนก็อยู่ตะกร้าเหมือนกันนะ
อ่าปกติเขาจะแบบไปไหนคู่ ลงตะกร้าทั้งคู่นี่ตะกร้าใบนี้ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ย
ใช่สิบสิบสองปีอะตามอายุเลยอะ
ใช่ แข็งแรงทนทานถังถังเงินเดี๋ยวไปหาหมอรักษานะลูกจะได้หายนะ
พูดหินปูน
นี่บีมวันนี้บีมมาให้กำลังใจพี่ถังเงิน
แต่ก่อนตอนยังไม่มีบีมอะถังเงินถังทองอยู่ร้านมือถือบีมป้าปิดปิดร้านป้ากลับบ้านด้วยนะบีมรู้เปล่า แล้วพอป้าป้าแวะกินข้าวก็อยู่ในตะกร้าแบบนี้แหละถังเงินถังทองอะ
อืม
ถามแม่เลย <laughs> นั่งรอป้ากับแม่กินข้าว
ตอนนี้
แล้วถังทองมันก็มองตาหรือเปล่า
ไม่มันนอนมันชิน
มันหลับอยู่ในตะกร้า ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่โรงพยาบาลสัตว์หนองโพ ในตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าโรงพยาบาลสัตว์หนองโพแล้วนี่เราจะมีป้ายใหญ่ๆนี่อยู่ตรงถนน ตอนก่อนถึงทางเข้าจะอยู่ตรงปั๊มพีทีนะ บางทีบางคนมาโรงพยาบาลสัตว์หนองโพจะหาไม่เจอเพราะว่าป้ายเขาหลบอยู่ข้างใน
ถ้าเป็นถ้าเป็นเยอะๆอะยังไงก็ต้องมาโรงพยาบาลสัตว์หนองโพเพราะเครื่องมือเขาพร้อมกว่า
ใช่
ถ้าเป็นน้อยๆหาคลินิกแถวบ้านเอา
อ่าครับตอนนี้นี่ โรงพยาบาลสัตว์ ทางเข้าอยู่ตรงนี้
อ่า
เดี๋ยวเราจะเอาพี่ถังเงินลงรถพี่ถังเงินแก่แล้ว
ยังไม่แปดโมงเลยอะมาเร็วไปเปล่า
ไม่เร็วหรอกมาเร็วก็ดีแล้วไง อ่ะตอนนี้ เตรียมพาพี่ถังเงินลง
ไม่ต้องลอง
ไป อันนี้ตอนตอนนี้เรารับพี่ถังเงินกลับบ้านแล้วนะนี่
ยังทรงตัวไม่ได้เลย
วางยาแล้วก็ขูดหินปูนเสร็จแล้วแล้วก็ทำหมันด้วย เพราะว่าต่อมลูกหมากโต
ใช่เสี่ยงเป็นมะเร็งหมอบอก
เสี่ยงเป็นมะเร็งคุณหมอเขาเลยให้ทำหมันไปเลย
เพราะวางยาสลบแล้ว
ใช่นี่ฟื้นแล้วนะวางยาสลบ
ฟื้นแล้วแต่ยังเขาเรียกว่าอะไรอะยังทรงตัวไม่ค่อยดี
ยังงงงิงงงเงียนอยู่ บีมรอพี่ถังเงินนานปะ
นานมาก
อ่ะอ่ะตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนี่ถังทองร้องหาถังเงิน
ใช่
เมื่อกี้เปิดกล้องวงจรปิดดูมันหอน
หอนวู้
อืม
เงี้ยหอนใหญ่เลยอะมันแบบคิดถึงอะ
คิดถึงกันอ่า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 
มันแบบ
เดี๋ยวให้แม่เดี๋ยวให้แม่ ปล่อยถังเงินเดี๋ยวก่อน
มันไม่เคย
มาแล้วถังเงินมาแล้วถังเงินมาแล้วดูดู
ไม่เคยห่างกันไง
ไม่ไปหาถังเงินแล้ว
ไม่เคยห่างกัน
ไม่เคยห่างกันคิดถึงถังเงินเดี๋ยวเดี๋ยวบีไปดูดฝุ่นก่อนก็ได้กงอะ ถัง
ไม่เป็นไร
ถังเงินกลับมาแล้วถังทองโอ้โหเป็นห่วงเป็นห่วง
รักมากรักมาก
รักมากรักมาก บีมตอนถังเงินออกจากห้องผ่าตัดไม่กล้ามองสงสาร สงสารหมา สงสารถังเงิน ปิดประตูบีมไม่ปิดประตูให้แม่
มาแล้วครับพี่ถังเงินของเรา
บีมปิดประตู อุ้มต้องอุ้มนะอย่าให้กระโดด
ย่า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 
เพราะว่าถังเงินอะยังทรง
อุ้ยเนี่ยมันกัดผ้ารูด
อ้าว เอาแล้วเลือดออกเปล่า
ไปไปเอาลำโพงมา
เดี๋ยวต้องใส่ลำโพงถังเงินกัดผ้าพันแผลครับ งานงอกแล้ว งานงอกแล้วเออบีบีบีให้มันเดินเดี๋ยวมันล้ม
มันซ่า
อย่าให้เดิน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 
โอ้นี่ฟื้นแล้วเหรอ
อย่าให้เดินเดี๋ยวไปไปกั้นกั้นบริเวณก่อนเดี๋ยวต้องทำแผลก่อนผ้าพันแผลหลุด เดี๋ยวใส่ลำโพงบีเอาลำโพงมาใส่เลย นี่ไงที่หมอบอกนี่นี่นี่เดินทรงตัวดีแล้วเนี่ยฟื้น
มันซ่าแล้ว
ฟื้นเร็วมาก นะยังยังยังอย่างนี้
ดื้อดื้อดื้อ นั่นใส่ลำโพง
สลบไปแล้วครับเห็นเลือดพี่ถังเงิน นี่ ตอนนี้พี่ถังเงินต้องใส่ลำโพงนะครับเพราะว่า ผ้าพันแผลหลุดที่เย็บมาเนี่ยเมื่อกี้ดูแล้วเพราะว่าถ้าไม่ใส่ลำโพงเนี่ยปากไปกัดแน่เดี๋ยวแผลปิ เดี๋ยวหมอนัดตัดไหมอีกหนึ่งอาทิตย์ โอเค เสร็จสิ้นภารกิจไปครึ่งวันสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ